ดาบ Cursed Blade ดาบใหม่จาก patch 2.8 ดาบแฟชั่นที่สวยงามเหมาะกับคาสึฮะ ดาบเล่มนี้หาจากไหนนั้น เรามาดูกันเลยครับ กราบสวัสดีคุณผู้ชมกันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็กลับมาพบผมอีกครั้งในเกม Genshin Impact ซึ่งคลิปนี้ครับผมจะมาสอนวิธีหาดาบใหม่ของ patch 2.8 ก็คือดาบใหม่ของคาสึฮะนั่นเองครับผมหรือดาบ Cursed Blade ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่ามีวิธีหากันยังไงนะ ก็ก่อนอื่นนะครับให้เรากดที่ตัว J นะครับถ้าใครเล่นใน PC กดมาที่หน้าต่าง quest นะแล้วก็กดที่ quest ระดับตำนานครับผมจะมี quest ของคาสึฮะตรงนี้อยู่ซึ่งเป็น quest ใหม่นะครับที่อัปเดตเข้ามาใน patch นี้ ให้เรากดใช้กุญแจปลดล็อกไปเลยนะครับแล้วก็ไปเล่นกันได้เลย มันจะชื่อว่าบทแห่งเมเปิลสีชาติฉากที่1นะ อันนี้ผมก็ปลดมาแล้วนะฮะมันก็จะเป็นอันนี้เลยครับเงาสีม่วงปรากฏบนพื้นราบให้กดนำทางไปได้เลยนะครับผมแล้วก็เล่นตาม quest ได้เลย ซึ่ง quest นี้ฮะมันจะเริ่มที่เมืองอินาซึมะแถวแถวหมู่บ้านคอนดะนะ ให้เรา warp มาที่ตรงนี้แล้ววิ่งไปเลยครับ พอเราเดินมาใกล้จุดหมายนะครับ เดี๋ยวมันจะมี cutscene ขึ้นนะครับ ก็พอเราคุย cutscene ตรงนี้เสร็จนะครับ เราจะต้องสู้กับซามูไรที่โดนดาบสิงอยู่ อันนี้เราไม่จำเป็นต้องตีให้ตายก็ได้นะครับผม อันนี้แบบว่าพอตีไประยะหนึ่งเนี่ยมันก็จะขึ้น cutscene ต่อมาได้เลย หลังจากนั้นนะครับเราก็คุยตามเนื้อเรื่องไปเลยนะครับ จนไปถึงในส่วนของการตีดาบตรงนี้ คุยกับลุงตีดาบตรงนี้เขาจะบอกว่าประวัติดาบของอันนี้มีอะไรบ้างนะครับผม ต่อมานะครับเราจะต้องตามรอยสีดำประหลาดอันนี้นะครับ ตามไปเรื่อยๆจนเจอกับฮิริชูนะ ถ้าใครไม่รู้ว่าต้องเดินทางไหนเนี่ยก็สามารถเดินตามผมได้เลยนะครับ ตรงนี้ พอเราจัดการพวกฮิริชูตรงนี้ได้แล้วนะครับ เราจะต้องบินต่อไปนะครับ เพื่อไปยังอีกเกาะนึง ไปเจอกับซามูไรคนเดิมนะครับ ที่ถูกดาบสิงอยู่ แล้วเราจะต้องประลองกับเขาต่อนะครับ รอบนี้เราต้องตีให้เขาเลือดหมดเลยนะ หลังจากที่เราปราบซามูไรตัวนี้ได้แล้วนะครับ เราก็จะได้คุยกับดาบของเขา ซึ่งดาบนี้มันก็จะมีชีวิตจิตใจนะฮะ อันนี้เราก็คุยตามเนื้อเรื่องกันไป พอเราคุยกันเสร็จนะครับ เราก็ให้วามาที่คฤหาสน์ของ ฮามิสโตะได้เลย โดยตรงนี้นะฮะ มันจะใกล้กับ dungeon ของ quest นี้นะครับผม เข้าไปใน dungeon นะครับจะมีประมาณ 3 ด่านนะครับผมให้เราปราบศัตรูในนี้ โดยที่เราต้องใช้คาสึฮะตัวเดียวเท่านั้นนะครับกับดาบอันใหม่ โดยใน dungeon นี้นะครับก็จะมีกล่องสมบัติด้วยประมาณ 3-4 กล่องนะ ผมจำไม่ได้เหมือนกันว่ามีประมาณเท่าไหร่ ก็ถ้าใครกลัวพลาดเนี่ยก็ดูตามผมได้เลย ผมอาจจะพลาดบางกล่องไปบ้างนะครับ แต่ว่าผมเจอประมาณเท่านี้นะ ถ้าใครแบบว่ารู้ว่ามีกล่องตรงไหนที่ผมตกหล่นไปเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกเพื่อนๆกันได้นะ
命を捨てに来たか。
พอเราปราบซามูไรห้องที่ 3สำเร็จแล้วนะครับ มันก็จะขึ้น cutscene ขึ้นมา แล้วจริงแล้วเนี่ยเราต้องปราบซามูไรอีก wave นึงนะครับผม โดยอีก wave เนี่ยจะมาประมาณ 3 ตัว ซึ่งตรงเนี้ยผมมั่นใจว่ามันน่าจะยากสำหรับคนที่เพิ่งเล่นใหม่นะครับผมแนะนำว่าให้คอยกด skill E เรื่อยๆ แล้วก็คอยวิ่งหลบจะดีกว่านะครับผมตรงนี้ฮะ พอเราปราบซามูไร3ตัวนี้เสร็จแล้วนะครับผมให้เราไปคุยกับ NPC ซามูไรอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นการจบดันนี้แล้วครับ ก่อนจะออกไปเนี่ยอย่าลืมกดรับกล่องของขวัญที่อยู่ด้านหน้าทางออกด้วยนะ หลังจากที่เราออกจาก dungeon นะครับ เราต้องไปตีกับซามูไรที่เกาะเดิมก่อนนะครับผม หลังจากนั้นนะครับเราจะได้สามารถตีดาบได้แล้ว โดยดาบอันนี้นะจะขึ้นไป cutscene ตีดาบให้เลย เราจะต้องไปตีดาบที่เมืองอินาซุมะนะครับ ตรงที่ตีดาบนะ เราจะขึ้น cutscene สวยๆงามๆแบบนี้เลยครับผม แล้วก็คลิป cutscene การตีดาบอันนี้นะครับผมได้เอามาจากอีกช่องนึงนะ เพราะว่าช่องของผมเนี่ยลืมกดอัดตอนเปิดเสียงนะครับผมต้องขออภัยด้วยจริงๆฮะ ขออนุญาตยืมช่องจากช่องอันนี้นะครับผมก็สามารถไป ตามดูคลิปเต็มได้ที่
My power is almost spent.
ช่องนี้เลยนะ
Without him, my eventual demise is inevitable. But if I abandon the future to give everything I have in this moment, my physical form can be forged anew.
Everything. You mean?
Yes, the cost is my entire consciousness. You were right.
There's nothing that I can accomplish now. But there's still a chance for Isshin art. Once remade, I will be a valuable resource for your studies. Isshin lives on, and its finest hour is yet to come. Even if I am not the one to prove its might to the Shogun, as long as it is an Isshin blade, crafted by Kaedehara hands, it will still fulfill his final wish. Thank you, son of the Kaedehara clan. Over the years, my real name has been forgotten by all. I'm ashamed to utter it, yet it remains strong in my mind. Kagotsurube Isshin. This name is now yours to keep.
Rest in peace.
พอเสร็จ cutscene แล้วนะครับให้เราไปคุยกับคุณคุโจบริเวณรูปปั้นไรเดนโชกุนตรงนี้นะพอเราคุยเสร็จนะครับก็จะเป็นการเสร็จ quest ของคาสึฮะอันนี้แล้วนะครับจากนั้นนะครับเราก็จะได้ดาบอันนี้มานะ โดยดาบเล่มนี้นะครับจะมีเอฟเฟกต์พิเศษด้วยนะเวลาเราใส่เนี่ยจะเห็นได้ว่าจะมีแสงไฟสีม่วงๆแดงๆตรงนี้นะครับผมตรงดาบเนี่ยเป็นเหมือนเปลวเพลิงเลยสวยงามมากนะครับสำหรับดาบเล่มนี้สำหรับใครนะครับที่อยากรู้ว่าดาบเล่มนี้เนี่ยเหมาะกับตัวละครแบบไหนใส่กับตัวละครไหนได้บ้างเนี่ยสามารถไปดูคลิปอีกคลิปหนึ่งของผมได้นะครับผมกดที่ช่องผมก็ได้หรือว่าจะดูหลังท้ายคลิปก็ได้นะครับผมใส่ไว้ที่ end screen แล้วก็สามารถกดคลิกแล้วก็วาร์ปไปที่คลิปนั้นได้เลยนะ สำหรับคลิปในวันนี้ก็จะมีเพียงประมาณเท่านี้แหละครับถ้าใครชอบเนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมถึง 2,000 Subscribe กันด้วยนะครับผมกราบนะครับฝากกดหน่อยนะสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับผมบ๊ายบายฮะ